Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาดูภาพรวมดวงชะตาหลังจากที่ดาวพุธย้าย ประจำตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ เก้า นะคะ พฤษภาคม ดวงชะตานะคะของคุณชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎ การอ่านไพ่นับตามลัคนาราศีแบบไทยนะคะ หรือว่าชาวราศีกรกฎหากผู้ใดที่ผ่านเข้ามาฟังแล้ว พลังงานตรงก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันต่อไปได้นะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พลังงานของคุณมี The World มานะ The World นี่มันบ่งบอกว่าในช่วงนี้คุณจะได้เข้าสังคมได้เยอะขึ้น ได้อยู่กับคนมากมาย อยู่ท่ามกลางความหลากหลายนะคะ หลายท่านมีพลังงานของการได้เดินทาง การไปในสถานที่ใหม่ๆ ช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้ไปพักร้อน ไปเที่ยว ไปเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง The World นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการที่เราจะเดินทางไปสู่ความสุขเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎ The Hermit นะคะ แล้วมันก็จะมีพลังงานของการที่นะ บางครั้งก็อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่นิ่งๆคนเดียว อยากอยู่เงียบๆ ยังรู้สึกว่าชอบความเป็นสันโดษอยู่นะคะ ช่วงที่เราจำเป็นต้องเข้าสังคมเยอะๆนะ เราจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แต่เวลาที่เรากลับบ้านมา เราก็รู้สึกว่าเราต้องการความสงบ ต้องการความสันโดษนะ ต้องการที่จะมีสมาธิ หลายท่านนะคะ พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเองนะ หลังจากที่กลับมาจากข้างนอก เราก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง จะมีลักษณะที่เหมือนคนที่มีทั้งความอัธยาศัยดี สามารถเข้ากับผู้คนได้ แล้วก็เป็นคนที่มีกำแพง มีโลกส่วนตัวสูง จะไม่ค่อยให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตส่วนตัวคุณนะคะ มี The Lover มา พลังงานเรื่องราวความรักก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน จะเป็นช่วงที่คุณนะ ได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างบริวาร ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนเอ็นดูคุณ แล้วก็จะได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่เขารู้สึกว่าเขามีความจิตใจดี ทำให้ชีวิตคุณก็จะมีความสุขเกิดความสบายใจเกิดขึ้น มีไพ่พระด้วยนะคะ บ่งบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ คุณจะค่อนข้างนิ่งๆค่ะ เป็นคนที่ดูแบบมีเหตุผลมากขึ้น แล้วก็เก็บวาจาได้ดีขึ้น จะไม่ค่อยพูดอะไรในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์นะ แล้วก็จะเลือกแต่คนที่อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นหัวใจนะคะ อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเราศรัทธา ใครที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอึดอัดใจลำบากใจก็มีแนวโน้มว่าคุณจะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวสบายใจกว่า ถ้าจะอยู่ท่ามกลางผู้คนก็อยู่ท่ามกลางผู้คนกับคนที่เขารักและเอ็นดูคุณจริงๆ เนี่ยค่ะ The Moon นะ พลังงานอารมณ์ของคุณมันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดนะคะ เนื่องด้วยว่าชาวราศีกรกฎหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้อง ได้อยู่กับความหลากหลาย ได้เข้าสังคมที่เยอะขึ้น ได้เจอกับคนแปลกหน้าเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นพลังงานกับการที่คุณจะต้องไปปรับตัวหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันกับคนแปลกหน้าเนี่ย มันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้าง่าย แล้วก็ไม่อยากได้อะไร ไม่อยากได้ใครที่ เข้ามา ในพื้นที่ส่วนตัวคุณเยอะเกินไป มันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกว่าอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่คนเดียว บางท่านก็เริ่มเข้าสู่ภาวะของการอยู่กับธรรมะนะคะ บางท่านก็เริ่มอยากนั่งสมาธิ อยากฟังธรรม หรือถ้าไม่ได้รู้สึกว่าเชื่อและศรัทธาในสายนี้ มันก็บ่งบอกว่าคุณก็จะเริ่มฟังพอดแคสต์ จะเริ่มฟังอะไรที่มันเป็นการเยียวยาความรู้สึกตัวเอง ให้ตัวเองเหมือนเป็นการชาร์จพลัง เดือนเมษายนนี้อะค่ะ การอยู่คนเดียวเนี่ยจะเป็นการชาร์จพลังคุณได้อย่างเต็มที่มากๆ แต่ด้วยดวงชะตาเนาะ ก็จะต้องให้คุณได้ไปอยู่กับผู้คนมากมายนะคะ เหมือน เหมือนกับว่าโชคชะตากลั่นแกล้ง ยิ่งอยากอยู่คนเดียวก็ยิ่งต้องเข้าสังคมอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องได้เจอผู้คนมากมายหลากหลายด้วยนะ มีพลังงานเกี่ยวกับในเรื่องของการนะคะ มองหาอะไรใหม่ๆ มองหาเส้นทางใหม่ของชีวิตนะ หรือว่าการที่เรากำลังเริ่มมองหาลู่ทางเพื่อที่จะขยับขยาย หลายท่านเริ่มมองหางานใหม่เพื่อที่จะให้ชีวิตตนเองนั้นมีความก้าวหน้า บางท่านอยากที่จะสอบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือว่าพยายามมองหาโอกาสนะคะ ในการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่าปัจจุบัน อืม ราชาถ้วยนะคะ คุณจะค่อนข้างเหมือนกับว่า อารมณ์อินดี้นิดนึง นะคะ ถ้าอยู่กับตัวของตัวเองเนี่ย อยู่คนเดียวเนี่ยจะมีพลังมากๆ ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ จะรู้สึกว่ามีความสุข จะรู้สึกว่าตัวเองมี มีพลังมากขึ้นนะคะ และจะเห็นได้ว่าจะชอบอยู่คนเดียว จะชอบอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะอยู่นิ่งๆ ถ้าไม่ได้อยู่กับธรรมชาติก็บ่งบอกว่าจะอยู่กับสิ่งที่คุณชอบนะคะ จะพยายามเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าสบายใจ จะเริ่มตามใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ตามใจในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าตนเองถนัด แล้วก็จะวิ่งหนีปัญหา อันไหนที่มันเป็นอุปสรรคหรือใครที่เข้ามาแล้วจะต้องทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความเหนื่อยล้ามีอุปสรรคนะคะ อ่า คุณก็พร้อมที่จะเหมือนวิ่งหนีไปเพื่อที่จะไปในที่ที่เรารู้สึกว่าเราเป็น คอมฟอร์ตโซน เป็นที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย จะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจนะคะ มีพลังงานของเจ็ดถ้วยมาด้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยเรายังมีพลังงานของความคิดมากนะคะ คิดมากในอนาคต คิดมากในสิ่งที่เรากำลังเผชิญ แต่มันเป็นคิดมากแบบคิดทบทวนด้วยตัวเอง แล้วก็ฟุ้งซ่านกับตัวเอง ไม่ได้คิดมากในมุมที่แบบจะเอายังไงดี หรือเป็นความคิดที่มันทรมานด้วยความทุกข์ ตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็แปดไม้เท้านะ แปดไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ หลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะพุ่งเข้ามาในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะเรื่องโอกาสหน้าที่การงานผู้คน ยิ่งอยากที่จะหนีคนมากเท่าไหร่ อยากจะหนีปัญหามากเท่าไหร่ เชื่อไหมว่าทุกๆอย่างก็พยายามที่จะตามคุณนะคะ ตามคุณเข้ามานะ แต่สิบเหรียญค่ะ สิบเหรียญยังไงก็ตามนะ ชาวราศีกรกฎคุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกว่า ทุกอย่างที่คุณตัดสินใจหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยการคัดเลือกความสุขของคุณมันก็เป็นความคุ้มค่าที่คุณจะได้เผชิญกับความสุขจริงๆที่คุณตั้งใจและรอคอยมานาน อะไรที่มัน toxic อะไรที่มันจะต้องเป็นปัญหาชีวิตนะคะ หรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขมันก็จะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณจริงๆ แต่การหลุดพ้นนะคะ มันบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยแหละ ได้นำตัวเองออกมาจากปัญหานั้นเพื่อให้ตนเองได้หลุดพ้นจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ สรุปได้ว่าตลอดทั้งช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ถึงช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณจะอินดี้มากๆนะ คุณจะเน้นความแบบผ่อนคลาย เน้นความสบายใจ เน้นทำในสิ่งที่เราก็ได้รับผิดชอบ แต่อันไหนที่ไม่ใช่หน้าที่คุณ คุณก็จะไม่ทำ และคุณก็จะจินตนาการในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ มองหาลู่ทางที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นนะคะ เริ่มจะได้ลงมือทำตามความฝัน แล้วก็มีความกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ มั่นใจในตัวเองสูงมากๆ เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยบอก คิดจะทำอะไร จะจัดการอะไรก็จะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยนะคะ เราเหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วอะว่าเราควรที่จะทำอะไรแล้วสิ่งใดที่จะเป็นความสุขกับตัวเอง มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไปสนใจความคิดใครนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแคร์ใคร ถึงคนอื่นอาจจะแนะนำคุณ คุณก็จะฟัง ฟังเฉยๆ แต่มันมีความดื้อนะ เป็นความดื้อนิ่ง ดื้อเงียบ ดื้อที่จะทำเรามั่นใจอะ เราผิดพลาด เรารับข้อผิดพลาดนั้นได้ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกเรามั่นใจที่จะทำ คุณก็จะมีความรู้สึกแบบเออตัดสินใจที่จะทำนะคะ คือเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากๆ เพียงแต่ว่าเราอยู่นะคะ ภายใต้ความแบบ ความอ่อนโยน ความจิตใจดี คนก็จะไม่ค่อยรู้หรอกว่าคุณกำลังเป็นอย่างไร บางคนก็จะมองว่าคุณดูเป็นคนที่มีความเป็นสองบุคลิกอะไรประมาณนั้น บางท่านที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยจะรู้สึกได้ว่า เออ ดูคุณเหมือนเป็นคนขี้อาย เป็นคนดูเหมือนไม่กล้า แต่เชื่อไหมว่าคุณมีความเด็ดขาดในตัวของตัวเองเนี่ยสูงมากๆ เพียงแต่การแสดงออกอะค่ะ มันดูมีความอ่อนโยนเท่านั้นเองนะ คำพูดก็เช่นเดียวกันนะคะ คำพูดวาจาเนี่ยบางท่านเนาะ หากจะปฏิเสธคนเนี่ย เวลาเราปฏิเสธด้วยความซีเรียสจริงจังเนี่ยเชื่อไหมว่าไม่มีใครมองคุณออกหรือเวลาถ้าคุณจะต้องแบบสื่อสารจะต้องตำหนิใครเนี่ยด้วยความที่นะคะพื้นฐานชาวราศีกรกฎมีความจิตใจดีอะค่ะคนก็จะเหมือนไม่ได้เครียดไม่ได้รู้สึกโกรธนะรู้สึกว่าเออต้องเคารพต้องเกรงใจคุณอะไรประมาณนั้นด้วยซ้ำนะคะยิ่งพลังงานของความรักนะต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยจะเข้ามาหลงไหลคุณเยอะมากนะคะแต่ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ชอบหรือว่าถ้าเข้ามาแล้วคุณไม่เป็นตัวของตัวเองคุณก็ตั้งใจที่จะปฏิเสธแต่การปฏิเสธของคุณเนี่ยก็คือการเงียบการนิ่งหรือการพูดที่ พูดที่เหมือนไม่ได้ที่จะเต็มใจพูดอะแต่เชื่อไหมว่าในการปฏิเสธของคุณนะคะมันทำให้คู่สนทนาของคุณหรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขารู้สึกเกรงใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะมารบกวนคุณนะคะและมีความไพ่พระด้วยเนี่ยมีคนที่แบบศรัทธาคุณบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าคุณคงยุ่งคุณคงแบบว่ายัง ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะคือมีแต่คนจะมองคุณในแง่บวกถึงแม้ว่าคุณจะแบบมีข้อตำหนิอะไรในใจก็ตามแต่ไม่มีใครมองคุณออกเลยนะบางท่านเนี่ยคือแบบหลอกว่าหลอกบ่นไปนะคนรักคนคุยก็ยังไม่รู้ตัวก็ยังคิดว่า คุณเนี่ย บ่นสอนเพราะว่าคุณรักคุณเมตตาคือคำพูดของคุณเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูแรงหรือแบบปฏิเสธที่อาจจะไม่ค่อยโอเคในในจิตใต้สำนึกคุณเองแต่คนฟังเขากลายเป็นว่าเขาเคารพเขาเชื่อเขาศรัทธาแล้วเขารู้สึกว่า คุณเนี่ยมีความเหมือนกับ มีความเอ็นดูกันทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้เอ็นดูก็ได้นะเอออันนี้คือเป็นพลังวิเศษมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎขนาดบ่นขนาดว่าเนี่ยก็ยังมีคนมองว่าคุณแบบใจดีอีกนะคะนะและมันเหมือนกับว่าเราได้รับพลังงานความรักค่อนข้างเยอะอะค่ะความรักมีคนรักมีคนศรัทธาในตัวคุณมีคนมองว่าคุณอัธยาศัยดีทำให้ไม่ว่าคุณจะสื่อสารอะไรไปเนี่ยคนก็จะเชื่อนะคะคนก็จะรู้สึกแบบไว้ใจเวลาพูดอะไรคนจะรู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณเนี่ยและเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นคนที่มีเหตุผลถึงแม้ว่าจริงๆแล้วลึกๆคุณจะไม่มีเหตุผลหรือแบบรู้สึกรำคาญก็ตามแต่จะไม่มีใครมองออกเลยนะคะเนาะยิ่งใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณขี้เกียจคุยกับคนรักมากๆแต่แฟนก็ติดงอมแงมนะคะแฟนรักแฟนหลงมากขึ้นกว่าเดิมพยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะใช้เวลาดีๆอยู่ร่วมกันกับคุณ บางท่านเนาะรักทางไกลรักระยะห่างเราไม่มีเวลาให้กัน เราเองก็ขี้เกียจคุยกับคนรักด้วยนะช่วงนี้แต่พอช่วงที่คุณหายไปเนี่ยเชื่อไหมว่า คนรักคนคุยของคุณน่ะเขาจะใจวาวุ่นมากๆค่ะ ชาวราศีกรกฎเขาจะใจวาวุ่น เขาจะไม่สบายใจ เขาจะเกรงใจ เขาจะรู้สึกผิด เริ่มกลัวเลยว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ทำให้คุณไม่พอใจไหมนะคะ คุณเงียบไปเพราะอะไร คุณรำคาญหรือเปล่า จะเริ่มมีความแบบฟุ้งซ่าน แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างนะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยให้อภัยเมตตากัน หรือบางท่านนะคะ คนรักอาจจะไปทำอะไรที่เราไม่ชอบผิดสัญญานะคะ แต่ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกันมาเนี่ย หมายถึงว่าแฟนเนี่ยไม่ยอมพูดว่าไปทำอะไรลับลมคมในมา เชื่อไหมขนาดว่าคุณยังไม่ได้ถามเลยนะ คุณยังไม่ได้ถาม คุณยังไม่ได้แบบเอ่ยปากและยังไม่ได้สงสัยเลยอะ แต่ด้วยความมีพลังวิเศษของชาวราศีกรกฎ มันจะทำให้คนรักหรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขากล้าที่จะสารภาพความในใจ สารภาพผิด สารภาพทุกอย่าง ทำอะไรก็รายงานตลอดนะคะ สารภาพความจริงให้คุณได้รับรู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เออ มัน มันเป็นความแบบแปลกมากนะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎถือว่ามีอิทธิพลต่อทุกๆคนมากๆ ขนาดอยู่เฉยๆคนก็ยังกลัวนะคะ เพราะว่าเรามีพลังงานของการได้รับความศรัทธาและความเกรงใจ แล้วก็มีคนเมตตาด้วยแหละ เลยทำให้ทุกๆอย่างนะคะ เราไม่ต้องดิ้นรน เราไม่เหนื่อย มีแต่คนมาเหนื่อยกับคุณ มีแต่คนรู้สึกว่า มันแบบเกรงใจคุณ เชื่อไหมว่าเวลาคุณจะทำอะไรนะ ตลอดช่วงนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้รับการบริการเป็นอย่างดีนะคะ เออ เราจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี หากใครที่กำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ การประชาสัมพันธ์ หรือว่าทำธุรกิจกิจการที่ต้องใช้คำพูดวาจาเนี่ย นะคะ มีความง่ายมากๆเลย ง่าย สื่อสารง่าย ค้าขายง่ายนะคะ แล้วก็เจรจาต่อรองง่าย เรื่องยากๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายหมดเลย ทั้งๆที่แต่ก่อนมันอาจจะยากมากๆ แต่พอบทมันจะสำเร็จ บทมันจะผ่าน มันผ่านไปได้ด้วยดี โอกาสจังหวะที่ดีเนี่ยค่ะ มันเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง จนตัวคุณเองก็จะยังรู้สึกว่างงๆด้วยซ้ำนะ ขนาดยังไม่ได้ดิ้นรน ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยเนาะ บางท่านเนี่ยคือส่งใบสมัครสัมภาษณ์มานานแล้ว ไปสอบเล่นๆ หรือสมัครเล่นๆ อยู่ๆก็ได้เฉยเลย ทั้งๆที่ไม่ ไม่ควรจะได้นะคะ หรือแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ที่จะทำให้มันได้ ที่จะทำให้มันสำเร็จ แต่ด้วยความโชคดีเนี่ยค่ะ ก็จะง่าย จะได้ทุกอย่าง ได้ของมีค่ามาแบบง่ายๆ ไม่เคยมีโชคลาภวาสนา ก็มีโอกาสที่จะได้ ไม่เคยมีใครมาเลี้ยง ไม่เคยมีใครมาเปย์ ไม่เคยได้ของรางวัล ก็จะได้ มันเป็นความโชคดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาประทาน ความโชคดีมาให้กับคุณนะ มันง่ายไปหมดชีวิตนี้ ไม่ต้องดิ้นรนเลยตลอดทั้งแค่ช่วงนี้นะ เออ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขนาดแบบวิ่งหนีอ่ะ วิ่งหนีโอกาส โอกาสก็ยังวิ่งตามอ่ะนะ บางท่านเนี่ยคือเหมือนกับว่า เราจะรู้สึกได้อะว่าเราได้รับความรักมากๆจากทุกๆคนนะคะ จากคนที่ ใครที่แบบอาจจะในช่วงที่ผ่านมาเคยไม่ถูกกัน เคยถูกเข้าใจผิด ขนาดคุณยังไม่ได้พิสูจน์อะไรตัวเองเลย ความดีและก็ความจริงใจมันก็ปรากฏทำให้คนที่เคยเข้าใจคุณผิดเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่ามองคุณในมุมใหม่มากขึ้น ทำให้ได้กลับมาปรับความเข้าใจได้กลับมารักกัน ได้กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แบบไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายามเลย นี่โชคช่วยมากๆนะชาวราศีกรกฎนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมในการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮ ต้องการดูดวงส่วนตัวก็อย่าลืมนะคะ ไฮจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ ยังติดต่อกันเข้ามาได้เสมอนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ